นะครับว่าถึงแม้ว่ากาลาตาสลายเนี่ยนะครับพยายามที่จะเซ็นสัญญาแบบถาวรอยู่ตอนนี้นะคือประธานสโมสรเนี่ยอับดุลลาคาวุกคาวุกคูประธานสโมสรกาลาตาสลายเนี่ย เขาบอกมาประกาศเลยนะว่าจะเซ็นสัญญาถาวรกับโอซิมเฮนซึ่งฤดูกาลนี้ ยี่สิบหก ประตู ห้า แอสซิสต์จาก สามสิบ เกมนี่ก็สุดๆเหมือนกันเนี่ย ประเด็นสำคัญคือการเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้นะครับข้อตกลงเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นะ เพราะว่าโอซิมเฮนเนี่ยนะครับมีความสุขกับการอยู่ที่นั่นโดยเงื่อนไขการฉีกสัญญาก็ต้องจ่ายกันทั้งนั้นแหละ ทีเนี้ยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับก็พยายามที่ตกคือเป็นข่าวอย่างหนักอย่างเมื่อวานนี้นะครับในรายงานจากกาซาตาเดโรสปอร์ตเนี่ยเขาก็ยังตีพิมพ์เลยว่า แมนยูอาจจะส่งกรานาโชแลกกับรามุสฮอยลุนไปเลยอ่ะกรานาโชแลกกับวิกเตอร์โอซิมเฮนไปเลยคือแลกไปเลยอ่ะได้ แต่ทีนี้ครับการ